สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะฮะนะครับ
ใช่ครับ
ก็เหลืออีกเวลาไม่มากก็จบวัน
ฮะ ใช่ครับครับฮะ
แล้วก็วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วก็
ฮะ
<coughs> จะหยุดยาว
หยุดยาววันแม่
นะฮะ นะครับหยุด 3 วันฮะเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับนะ
นะฮะใช่ฮะสาม วันฮะ
ก็ว่าไปในช่วงนี้ใครคิดจะทำอะไรก็รีบๆทำนิดนึงนะฮะเพราะผมสังเกตเห็นทุกอย่างนะครับว่าพอมีหยุดยาวเมื่อไหร่ต้องระวังนะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการขายแล้วกำไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเขาปิดความเสี่ยงนะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยววันจันทร์ที่เราหยุดไปเขามีอะไรกันหรือเปล่านอกอะไรเงี้ย
ครับ ครับ <chuckles> ใช่ฮะ ครับฮะ ใช่ อา ครับฮะครับ
นะครับนะบางคนอาจจะล็อกกำไรไปนะครับนะ
ครับ
งั้นวันพรุ่งนี้น่าจะผันผวนมากขึ้นนะครับนะแต่วันนี้เองตลาดเห็นชัดเจนนะครับว่าถ้าถามผมจริงผมว่ามันก็แบบเดิมเลยนะ
อาครับ อาใช่ครับ
ขึ้นไปแล้วไม่มีอะไรก็ตกลงมาใหม่
ย่อลงมา
นะครับตกมาแล้วก็ไม่ถึงกับทิ้งลงแรงนะครับ
ครับ
ยังผสมทรงตัวอยู่บ้างตามตรงนะครับนะเช้านี้ลบไป
ฮะ ครับ
7.30 อยู่ที่ 1521 นะฮะแล้วก็วอลุ่มอยู่ที่ 31,161 ล้านบาทวอลุ่มก็ดู
ครับ ฮะ
หนาขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ครับเพราะวันก่อนอยู่มา 23,000 เองนะครับวันนี้มา
อาครับ
30,000 31,000 นะครับนะแล้วก็แน่นอนครับถามว่าประเด็นปัจจัยมีอะไรไหมก็เรื่องเดิมหมดเลยนะครับ
ครับ ใช่
วันนี้เฮเรื่องการเมืองไป
การเมืองใช่
พอวันนี้ มันนิ่งอ่ะ
ครับ
มันเหมือนเดิม
อาครับมันก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมใช่ครับ
ไม่มีอะไรใหม่ นะฮะก็ปวดว่าที่ออกตัวมาก็รู้อยู่แล้วนะว่าจะมีใครมามีใครมานะครับนะแต่ครั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็มีการแพมนะว่าเสียงเขาเกิน250นะ
ใช่ๆ ครับครับ แต่จริงๆเท่าที่ผมรู้เนี่ยตอนนี้มีอยู่238นะครับ
ที่ชัดๆที่ออกตัวที่ออก
ใช่ตอนนี้นะครับ 238
ที่ออกตัวมาแล้วเห็นชัดๆกันแล้วนะครับว่าฉันร่วมด้วยอะไรด้วยนะครับนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ที่จะคำถามที่เหลือคือ ที่ยังไม่ออกตัว มาได้ยังไงมาจากไหน
อาจะยังจะเอามายังไงใช่ไหมจากพรรคอื่นอะไรอย่างเงี้ยจะไปดึงมายังไงใช่ใช่ครับ
มาได้ยังไงมาแบบไหน ไม่รู้นะครับนะแต่เขาบอกว่าเขาได้เสียงแล้วนะครับนะแต่คำถามมีคำถามช็อตต่อไปก็คือ
ครับ อาครับ
มันยังต้องโหวตให้ผ่าน300กว่าเสียงถูกไหม
ใช่ต้องมีเสียงสวด้วย
นะครับเกินครึ่งหนึ่ง
อา ใช่
นะฮะ
ครับ
ก็ต้องดูคำถามคือจะเอาจากไหนเอาสวจากไหน
อา
นะหรือว่าจะดึง
ครับต้องไปดีลกับสว
หรือว่าไม่เอาสวเอาจากสสเลย
ใช่ก็ยังไม่รู้
คำถามสสเลยก็รู้ไม่รู้กันว่าจะ ถ้าเอาจากสสต้องมองก้าวไกล
ก้าวไกลก็มีรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐใช่ไหมครับประชาธิปัตย์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมคิ ดว่าจริงแล้วคือก้าวไกลแหละเพราะว่าพรรคเดียวถ้าเขาโหวตให้ก็จบ
อา ใช่แต่ไม่รู้ว่าเขาจะโหวตให้กี่คนเนี่ย
ไม่รู้ไง อันนี้ก็ไม่รู้นะครับนะ
ในพรรค อาจจะไม่ทั้งหมดอะไรอย่างงี้
เราก็ไม่อันนี้ไม่ทราบนะก็รอดูกันไปนะครับนะ
นะครับ ใช่ๆครับครับ
พอสถานการณ์การเมืองเป็นแบบนี้ปุ๊บ SET มันก็ไม่มีอะไรนะครับนะแล้วก็ในแง่ของตลาดเองวันนี้เองตัว
ครับครับ
GPSC มั้งฮะผมบอกมาหดตัวโดนถล่มเลย
ใช่ อา ลงมาเลยใช่ครับ
ลงเลยนะครับนะแล้วก็ฉุดให้หุ้นกลุ่มไฟฟ้าลงด้วยเหมือนกัน
ลงด้วยใช่ครับ
นะครับนะ อันนี้เป็นการสะท้อนบางอย่างนะว่าถ้าในแง่ของตัวของ e a r n i n g เนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องของหุ้นรายตัวนะครับแต่บางครั้งบางคราวถ้าเกิดแรงขายมันออกแล้วออกชัดเจนเนี่ย
ครับครับ ครับ ครับ
ฉุดหุ้นในกลุ่มลงด้วยเหมือนกันนะก็
ใช่ๆ
คุณเป็นอย่างนี้คนอื่นเป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่ามันมีคำถามเกิดขึ้นนะครับนะ
อาใช่ครับครับ
ภาพที่ออกมาช่วงเช้านี้ก็เลยถอยลงมาเลยนะครับนะแต่ยังได้กลุ่มพวกพลังงานพวกน้ำมันวันนี้กลุ่มปตทนะครับนะแล้วก็วันนี้บำรุงราษฎร์
ครับครับ พลัง ปตท ครับ บำรุงราษฎร์ก็ขึ้นมา
เป็นพระเอกเลยนะ
ใช่ๆบวกดีบวกแรงเลยใช่ครับ
งบออกมาดีโอ้โหพุ่ง10 กว่าบาท นะครับเป็นพระเอกไปเลยครับก็ถือว่าช่วยประคองตลาดไว้เช้านี้ก็เลยปิดลบไปเพียง
ครับ
7.30 แล้วก็ในภาพตลาดก็บอกว่าวันนี้ขายทั้งวันนะ
ครับ ใช่ๆครับ
ขายทั้งวันแต่ยังดีว่า SET ไม่ยุบไม่ย่อมาแรงๆให้เห็นนะครับนะ
อาครับครับ
ส่วน Tfex ครับ
ก็SET 50เมื่อเช้านี้ก็ปรับตัวลงมานะฮะแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะ ตอนปิดตลาดก็ติดลบไป 5.84 จุดอยู่ที่ 942.21 จุดนะฮะก็อย่างที่พี่ตีบอกวันนี้กลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยเป็นตัวฉุดนะฮะดัชนีให้ปรับตัวลงมาถึงแม้ว่าปตทปตทสผบ้านปูจะปรับตัวขึ้นมาเนี่ยแต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ช่วยทำให้ SET หรือว่า SET 50ยืนอยู่ในแดนบวกได้นะฮะก็ยังต้องระวังอยู่นะฮะในบ่ายนี้เพราะมองแนวโน้มแล้วก็อยู่ในลักษณะของการชะลอตัวนะฮะสำหรับตัว SET 50บ่ายนี้เรามองว่าก็ยังน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะฮะยังน่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบต่อเพราะว่าไม่ได้มีปัจจัยอะไรเข้ามาหนุนแล้วในช่วงบ่ายนี้นะฮะประเด็นทางด้านการเมืองก็เล่นกันไปแล้วนะฮะคงต้องไปรอลุ้นอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้านะฮะว่าจะมีการโหวตเลือกนายกหรือเปล่าสัปดาห์หน้านี้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันนี้ตอนกลางคืนเนี่ยจะมีประกาศตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐด้วยนะฮะเดี๋ยวต้องดูกันว่าตัวเลข CPI สหรัฐออกมาเนี่ยจะปรับตัวขึ้นมาไหมถ้าเกิดว่าปรับตัวขึ้นมาเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ส่งผลดีเพราะว่าตลาดก็จะกลับมากังวลเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดได้นะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังนะฮะในช่วงบ่ายนี้ตลาดอาจจะยังแกว่งอยู่ในแดนลบอยู่นะฮะ
นะครับก็ติดตามดูแล้วก็ผมเองถ้ามองบ่ายผมก็คิดว่าก็คงไม่ค่อยหนีกันละฮะนะครับ
ครับ ใช่ใช่ฮะ
แล้วแต่ละตามบ่ายเรายังคาดว่าน่าจะเป็นไซด์เวย์นะครับ
อาครับ
แล้วก็ลุ้นอยู่เพียงอย่างเดียวคือยืนเหนือ1520ไว้ก่อน
อาครับ
ยืนได้ก็ยังโอเคเพราะเช้านี้ถือว่ายังมีสู้นะ
ใช่ใช่
แรงรับยังมีนะครับนะไม่ใช่ว่า
ฮะ
พอหุ้นมันตกแล้วลงเลยไม่ถึงขั้นนั้นนะครับนะ
อา ครับนะฮะ
ก็ยังมีแรงบิดเข้ามาอยู่เหมือนกันแล้วก็
ครับ
ในภาพตลาดเห็นเลยว่าหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยมันขึ้นแล้วมันช่วงหลังนี้มันจะเหมือนขึ้นแล้วจำกัด
ใช่
คือขึ้นไปแล้วได้ระดับหนึ่งแล้วก็ทิ้งลงมาขึ้นระดับหนึ่งก็ทิ้งลงมานะครับนะแสดงว่ามีคนขายอยู่ข้างบนอยู่เหมือนกันแต่ข้างล่างก็มีแรงซื้อเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าเขาซื้อแบบต่อราคานะครับไม่ใช่ว่าลงมาแล้วดันขึ้นเลยไม่ใช่แบบนั้นนะครับนะ
ใช่ ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ อา อาใช่ ครับตั้งรับ
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์เลยว่าตลาดอย่างนี้มันอาจจะทำให้ตลาดหุ้นมันดูซึมๆนะ
ครับ
แล้วก็อย่างช่วงเช้านี้เราก็มองว่าเป็นเรื่องของการ take profit ธรรมดานะครับ
ฮะ
ยังไม่มีนัยยะอะไรที่เป็นพิเศษนะครับนะ
ครับ
บ่ายเราก็เลยอย่างที่บอกครับว่ายังมองว่าน่าจะ sideway และอยู่ในกรอบแคบ
ครับ ฮะ
แต่ควรจะยืนเหนือ 1520 ไว้ก่อนสำหรับตัวเซ็ตนะครับ
ฮะครับ
งั้นกลยุทธ์เราสัปดาห์นี้เราจะเหมือนเดิมช่วงเช้าคือลงมาซื้อขึ้นไปขายรอบไปเป็นรอบสั้นๆไปก่อนนะครับนะช่วงนี้ย้ำนะว่าที่พูดอย่างนี้เพราะว่าอะไร
ครับ ฮะ
เพราะความไม่นอนตลาดมันไม่มีเท่าไหร่นักนะครับนะเพราะว่าปัจจัยที่เรารู้อยู่วันนี้ผมเชื่อนะ
ใช่ครับ ฮะ
การเมืองถ้ามันชัดเจนเมื่อไหร่หรือมีข่าวการเมืองมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย
อา ครับ
หุ้นมันจะเกมมาหลายครั้งนะ
มันจะขึ้นมาใช่ใช่ครับ
มันจะขึ้นต่อเวลานะครับนะแต่พอผ่าข่าวปุ๊บอ๋อไม่มีอะไรใหม่ก็ทิ้งลงมาใหม่นะครับนะ
อืมมันก็จะลงมาครับ
อันนี้ก็ต้องมาลุ้นให้การเมืองมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับนะเพราะวันนี้ต้องบอกเลยว่าเราต้องการรัฐบาลชุดใหม่ใครจะมาผมไม่รู้แหละนะครับนะต้องมีมาก่อน
ครับ อา อา
เพราะว่างบประมาณรายปีตุลานี้ยังไม่ออกเลยไม่มีคนมาเซ็น
อา ใช่ ใช่ใช่ครับ อา
นะครับนะเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับนะเพราะช่วงนี้มันก็อะไรมาดูคาราคาซังไปหมดนะครับนะ
ครับ ใช่ครับ
ก็หวังว่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นโดยเร็วนะครับนะ
ครับ
ก็ส่วนตัวหุ้นฮะมองตัว K-Bank นะครับ ทางนี้ถอยลงมานะฮะเมื่อวานนี้ขึ้นไปวันนี้ถอยลงมาแต่ก็ไม่หลุดในรับ125นะครับนะ
ครับ
เรายังมองว่าอ่อนตัวรับอยู่สำหรับตัว K-Bank เฉพาะที่แนวรับ125เลยนะครับนะก็คิดว่ายังภาพรวมถือว่าผมยังเชื่อนะว่า
ครับ ครับ
ถ้าเซ็ตไปได้กลุ่มแบงก์ต้องมาเหมือนกันนะครับนั้นกลุ่มแบงก์ช่วงนี้เองผมว่าน่าสนใจอยู่เฉพาะ
ครับ
K-Bank เพราะว่าราคาอยู่ข้างล่างนะครับนะ
ครับ ใช่ครับ
คุณดู BBL นะ
BBL ยังค้างอยู่ข้างบน
นี่ขึ้นแล้วขึ้นได้ต่อนะโอ้เขาแข็งมากรอบนี้นะครับนั้นเราเล่นตัวข้างล่างก็
ใช่ ใช่ครับ
safe กว่านะฮะเพราะว่า
ใช่
ถ้ามีแรงขายก็อาจจะขายน้อยกว่า
อา
หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับนะ
ครับ
แล้วก็เลยมองอ่อนตัวรับจาก K-Bank
ครับ
อีกตัวก็ตัว Human นะฮะ ก็ ถือว่าพักตัวลงมาแล้วนะครับแล้วก็มี doji เกิดขึ้นนะครับในแรกล่าสุดแท่งนี้นะครับจริงๆแล้วมันเหมือนกับฮารามินะครับนะอันนี้เราก็ถือว่าน่าจะมีลุ้นเรื่องของ
ครับ ครับ
technical rebound นะฮะแล้วก็มองเรียกว่าเอาตัวรับได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าราคามันยังไม่ชัดเจนนะแต่ออกรับแล้วก็ยังมีโอกาสลุ้นเรื่องการลุ้น
ครับ ครับ ครับ
rebound นะครับนะ
ครับ
มองเนี่ยรับอยู่ที่9.45 บาทครับต้านมองไว้10 บาทนะแล้วก็10.50 บาทนะ
ครับ
ย่อๆก็ต่อราคาก็เอาได้อยู่เหมือนกันแล้วก็เงื่อนไขก็คือต้องไม่หลุดตรงนี้ลงมานะ945 นี่นะฮะแท่งนี้นะครับ
ครับ ครับ
ต้องไม่หลุดนะถ้าหลุดมาดูไม่สวยนะถ้ายืนได้ก็ลุ้น
อาครับ
rebound ไปนะครับ
ครับนะฮะในส่วนของผมนะบ่ายนี้SET 50ก็อย่างที่บอกฮะก็คาดว่ายังน่าจะแกว่งอยู่ในแดนลบนะฮะเพราะยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามาหนุนด้วยในบ่ายนี้นะฮะแล้วคืนนี้ต้องดูติดตามดูตัวเลข CPI นะแนวรับของSET 50บ่ายนี้เรามองอยู่แถวๆเนี้ยฮะ935ถึง940 จุดนะก็จะเป็นโซนแนวรับ ของตัว SET 50ในช่วงบ่ายนี้นะครับส่วนตัว SET 50 Index Future นะซีรีส์ U23 นะฮะ ปิดตลาด เมื่อช่วงภาคเช้าเนี่ยติดลบ 3.50 จุดนะอยู่ที่ 940 จุด เราก็แนะนำให้เก็งกำไรฝั่ง short หรือว่าให้ขายเอาไว้ก็ใครที่ short เอาไว้ก็ถือลุ้นต่อนะฮะพอมองแนวโน้มแล้วน่าจะค่อยๆซึมลงมานะฮะส่วนเป้าทำกำไรเราก็มองไว้แถวๆบริเวณ 935 แล้วก็ 930 จุดนะครับ ในขณะที่ค่าเงินบาทนะฮะเงินบาทก็ดูเหมือนว่ายังมีแนวโน้มของการอ่อนค่าอยู่นะฮะหลังจากที่ทะลุระดับ 35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐขึ้นมาเนี่ยนะก็ดูเหมือนว่ายังไม่ได้มีแนวโน้มที่จะกลับมาแข็งค่านะฮะพอทะลุ 35 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปแบบนี้เนี่ยสัญญาณทางเทคนิคก็ถือว่ามีโอกาสนะที่เงินบาทน่าจะอ่อนค่าต่อได้นะครับแนวต้านเนี่ยเรามองไว้แถวๆบริเวณ 35 บาท 20ถึง35 บาท 30 สตางค์นะครับส่วนตัว USD Future Series U นะฮะปิดตลาดเมื่อเช้าอยู่ที่ 34 บาท 97 สตางค์นะฮะเราก็แนะนำให้ซื้อหรือว่าให้เปิด long เอาไว้นะฮะก็คิดว่าช่วงนี้ยังเก็งกำไรฝั่งซื้อหรือว่าฝั่งสถานะ long ได้อยู่นะฮะ ส่วนเป้าทำกำไรอยู่ที่ 35 บาท 10 แล้วก็ 35 บาท 20 สตางค์ ในขณะที่ราคาทองคำต้องบอกว่า อาจจะต้องระมัดระวังนะฮะ พอดูจากสัญญาณทางเทคนิคแล้วเนี่ย มีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงนะฮะอาจจะไหลกลับลงมาแถวๆบริเวณ 1,900 เหรียญต่อออนซ์ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามาหนุนนะฮะทำให้ราคาปรับตัวขึ้นมาได้แบบชัดเจนนะฮะขึ้นมาก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะชนเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นแล้วก็ย่อลงมานะฮะก็ดูเหมือนว่า upside ค่อนข้างจำกัดแล้วก็ค่อยๆไหลลงมา แล้วช่วงนี้ดอลลาร์ก็แข็งค่าด้วยนะฮะและที่สำคัญคืนนี้ติดตามตัวเลข CPI อย่างที่บอกนะว่าจะมีการขยับปรับตัวขึ้นมาหรือเปล่าถ้า CPI ยังปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะไม่ดีต่อทองคำนะเพราะจะทำให้ตลาดกลับมากังวลเกี่ยวกับในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดได้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้ราคาทองก็เสี่ยงที่จะปรับตัวลงมา ในขณะที่ราคาทองตลาด Tfex บ้านเรานะ Gold Online Futures นะ Series U ปิดตลาดภาคเช้าอยู่ที่ 1,934.90 นะฮะก็แนะนำให้ short เอาไว้ยังถือ short ลุ้นต่อนะฮะส่วนเป้าทำกำไรก็แถวๆนี่ฮะ1930 แล้วก็1920 นะฮะช่วงนี้ก็เล่นฝั่งขาลงไปก่อนนะฮะถือ short ไปก่อนนะฮะประมาณนี้ฮะครับ
โอเคครับนะแล้วก็มาตามข่าวสารนิดนึงครับวันนี้นายกอบศักดิ์นะประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยนะครับนะเขามีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
FETCO Investor Confidence นะครับนะ Index นะครับนะเขามีการสำรวจมานะฮะว่านักลงทุนความเชื่อมั่นนักลงทุนนะฮะก็ในอีก3เดือนข้างหน้าอยู่ที่
ครับ ฮะ
83.45 นะครับนะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย
ครับ
2.2% จากเดือนก่อนหน้านี้นะครับนะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวนะครับนะเพราะว่าเหตุผลหลักๆก็คือตัวเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะครับนะ
ฮะ ครับฮะ ครับฮะ
ก็จะเป็นตัวที่ชี้วัดเรื่องของการเชื่อมั่นนักลงทุนอยู่เหมือนกันนะครับ
ฮะ
หรือว่าความล่าช้าอะไรต่างๆก็ว่าไปก็เป็นปัจจัยถ่วงอยู่เหมือนกันนะครับนะ
ครับ ฮะครับ
แล้วก็ ส่วนของสำนักข่าวนิกเกอีครับนี่ถือว่าเป็นข่าวบวกนะเพราะวันนี้เขามีการรายงานว่ากรุ๊ปทัวร์จีนจะออกมา
ฮะ ฮะครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับหลังจากรัฐบาลจีนเขาเรียกว่าปล่อยให้ออกมาได้นะครับนะ
ใช่ใช่ครับ
แต่วันนี้เขาคุณตามข่าวเห็นเลยว่าที่เขามีการรายงานว่านี่คืออีก
อืม
เกาหลีตลาดหุ้นเกาหลี
อาปรับ
วันนี้หุ้นเกี่ยวท่องเที่ยวเด้งขึ้นมาเลยนะครับนะ
ขึ้นมาใช่ใช่ครับ
เพราะกรุ๊ปทัวร์จีนอย่างบ้านเราก็รู้อยู่บ้านเรารู้สึกว่ากรุ๊ปทัวร์จีนก็ไม่เข้าเหมือนกันนะครับนะส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่จะมาแบบรายส่วนบุคคลนะครับนะ
ใช่ ใช่ครับครับ อาครับนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวบวกนะฮะว่าถ้าเกิดเขาออกมาได้เนี่ย
ใช่ ครับ
อาจจะแวะมาบ้านเราก็ได้เหมือนกันนะ
อาก็เป็นไปได้
<laughs> อาจจะมีบางส่วน
นะครับครับ
นะครับกรุ๊ปทัวร์พูดถึงกรุ๊ปทัวร์นะครับนะก็รอดูกันต่อไปว่าจะมาหรือเปล่านะครับนี่ข่าวนี้อีกก็รายงานมานะฮะ
อาครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยครับหรือธปท.ครับนะก็มีการเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการพักที่พักโรงแรมครับเดือนกรกฎาคมนะก็อัตราการพักเฉลี่ยอยู่ที่
ครับ ครับ ครับ
58% เพิ่มขึ้นมาจากเดือนมิยอนะอยู่ที่ 46%
ครับ
นะก็ถือว่าดีขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับนะแต่เขาว่ายังไม่ถึงกับเป็นเกณฑ์กลับมาปกติเหมือนช่วงก่อนโควิดอะไรนะครับนะอันนี้ก็ว่าไปนะครับแล้วก็มองภาพรวมก็ต้องดูต่อกันนะครับเพราะว่าบ้านเราช่วงนี้
ครับ ใช่ครับครับ อา ก่อนโควิดครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
low season นะครับนะแต่เราก็หวังว่า
ใช่ครับ
Q4 น่าจะดีขึ้นนะฮะเพราะ Q4 บ้านเราเป็นช่วง
อาน่าจะดีขึ้นใช่
peak ที่เลยนะครับนะเดี๋ยวมารอดูกันเป็นยังไงนะครับนะ
High season ครับ ครับ
แล้วก็เขาคาดว่าช่วงเดือนสิงหาคมนี้อัตราการพักเฉลี่ยอยู่ที่มัน 54% นะครับนะก็ว่าก็
ครับครับ
low season นะครับนะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับนะครับเรามาดูตัวหุ้นกันหน่อยดีกว่า
ครับใช่ ครับครับ ครับ
ก็วันนี้สผนะฮะก็ยังเป็นพระเอกอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
165.50 บวกไป2.50
ครับ
ถือว่ามาดีนะ
ครับ
รอบหลังถือว่าแข็งมากแต่ราคาน้ำมันเลยแล้วก็
ครับ
BH ครับ241วันนี้บวกไป12 บาทวันนี้ต้องบอกว่าใครมี
ครับ
BH มาเนี่ยถ้ามีมาประมาณ2วันก่อนยิ้มเลยเขาเปิดมา10
ใช่
กว่าบาทเลยโอ้โหยิ่งกว่าได้ปันผลอีก
บวกเลยใช่ ใช่ ครับ
<laughs> ข้ามคืน
ใช่แป๊บเดียวได้เลย
นะครับนะสมมติเขามีปันผลให้ด้วยนะก็จ่ายบาท35นะครับนะ
อา
แล้วก็ K-Bank ครับ126วันนี้ลบไป1 บาทนะแล้วก็ตัวบ้านปูครับ965ครับนะ
ครับ ครับ
วันนี้บวกไป25 ตังค์ก็ถือว่าแข็งรอบนี้นะ
ครับ
แล้วก็ปตทครับ 35.25 วันนี้บวกมา25 ตังค์ก็ถือว่า
ครับ
ขยับตัวขึ้นช้าๆมาแบบเนิบๆนะแต่ไม่ลงนะก็ถือว่ามาอยู่เหมือนกันสปทนะครับนะแล้วก็ตัวที่เป็นพระเอกก็คือสผนะครับ
อา ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
0.8 จุดเลยนะมี BH มา BDS โอ้โหหุ้นโรงพยาบาลมาอีกนะครับ
ครับ
แล้วก็ปตทแล้วโอ้โหมี2กลุ่มเอง
ครับ
โรงพยาบาลกับน้ำมันชัดเลย
ใช่ที่ขึ้นมาใช่ครับ
ตัวอื่นแทบจะไม่เคยมาเลยนะครับนะแล้วก็หุ้นตัวที่ลงก็เดลต้าพักต่อวันที่2นะฮะ
ครับ เดลต้า ครับ
วันก่อนหน้าชมอยู่ว่าแข็งๆ
อา <chuckles> วันนี้
<laughs> พอ2วันนี้มาทิ้งมาเฉยเลยนะ
เทลงมา
มา คือสู่สามัญอยู่ที่105แล้ว
ใช่ ครับ
นะครับนะลดไป3 บาทวันนี้นะครับนะก็3จุดนะตัวเดียวนะฮะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็แอดวานซ์นี่ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะ
ครับ
ว่าอันนี้ออกมาแล้วก็ดีบางผลก็จ่ายให้นะซื้อ4 บาท
ใช่ ใช่อา
แต่ราคากลับลง
ลงมา
ซึมลงมาครับ
ครับ
อาจจะเหมือนกับว่าอาจจะขายก่อนหรือเปล่า
ใช่ก็เป็นไปได้
แต่ผมมองกลับกันนะถ้าเราย่อไปน่าสนใจนะเพราะอย่างน้อยมีบางผลให้คุณอีก4
อา
บาทนะครับนะแล้วก็อะไร
ใช่ครับ
CPO ครับวันนี้ก็
CPALL
CPO ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีนะ
ไม่ค่อยดีใช่
ออกทะเลไปเลยนะเนี่ยเพราะจริงเขาไม่ลงแรงนะแต่ก็ซึมทุกวัน
ครับ อา ใช่ค่อยๆลง
นะครับ วันนี้ลงไป75 ตังค์นะแล้วก็
ครับ
GPSC นี่แน่นอนตัวนี้ก็
ครับ
ชุดเลย earning ออกมานี่ชุดตัวอื่นลงมาด้วยเลยนะครับนะก็ว่าไปช่วงนี้ก็ถีบด้วยความระวังนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
หุ้นบางตัวนี่แน่นอนเรื่อง earning เนี่ยผมเชื่อเป็นของหุ้นรายตัว
ใช่ฮะ
แต่ถ้ามันมีเอฟเฟกคือจู่ๆแรงขายถล่มมาปุ๊บเนี่ย
อืม
มันจะฉุดที่ตัวอื่นลงในกลุ่มตรงด้วยเหมือนกันเพราะคนจะตีโจทย์คุมก่อนเลยเอ๊ะคุณเป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่านะฮะครับนั่นคือเหตุผลที่ทำให้หุ้นวันนี้กลุ่มไฟฟ้ามันลงมากันนะครับนะ
อา ครับ อาครับ อาครับฮะ ฮะ
ครับมาตอบคำถามดีกว่าฮะ
ครับ
ท่านใดมีส่งเข้ามาได้เลยนะฮะ
ฮะ
คำถามแรกวันนี้คือตัวของ JMT ฮะ โอ้นี่ก็ถือว่า JMT นะถ้าเทียบกันในกลุ่มเขานะถือว่าเขาแข็งกว่าเพื่อนนะในกลุ่มนะเพราะว่าถ้าเทียบเจมาซิงเกอร์เนี่ยผมว่าโอ้ช่วงนั้นดูไม่ค่อยสวย
ฮะ ครับ อืม ใช่ฮะ
นะ JMT นี่ถือว่ายังมีลุ้นนะ
ครับ
ก็ดูวันนี้ดูว่า40 บาทฝ่าหรือเปล่านะถ้าฝ่าได้มาตรงนี้เลยนะเท่าไหร่เนี่ย โอ้ไปอีกที 44สลึงเลยทีนึงฮะ
44 บาทสลึง ฮะครับ
ก็ลุ้นให้ผ่านนะฮะนะเพราะว่าที่ผ่านมาแล้วก็ลงมาเยอะเหมือนกันนะฮะ
ครับ ฮะ
แล้วก็รับอยู่38 บาทนะ JMT อันนี้อาจจะมองถือหน่อยนะเผื่อลุ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็
ครับ
OR ครับ
OR
OR นี่เราจะมองสะสมอยู่แล้วซื้อที่แนวรับนะฮะ
ฮะ ครับ
20.4 ฮะคือ OR ครับต้ามองว่า21 บาทนะฮะ
ฮะ
รอดูที่รับเอา OR แล้วก็ CPO ฮะ
ครับ
CPO ที่ช่วงนี้โอ้โหฟองออกทะเลนะ
อาไม่ค่อยดีนะ
ไม่ค่อยดีระวังต้องระวัง
ใช่ครับต้องระวังครับ
ดูอย่างนี้ต้องระวังดูอย่างนี้แล้วผมว่าน่าจะซึมลงมานะ
ใช่ครับ
หุ้นไม่ฟื้นเลยนะอันนี้ถ้ามองเผื่อรับอยู่58
ครับ ฮะ
นะตั้งอยากมาเป็น60 บาทแทนนะ
ครับ
ดูไม่ค่อยสวยนะสำหรับ CPO ก็อยู่ห่างก่อนดีกว่า
ใช่ครับ ครับ
เพราะหุ้นโดนขายแล้วไม่สู้ขึ้นมาเลยนะฮะขายกดทุกวันอยู่กดแบบน้อยๆนะ
อาใช่ครับ อา
คือไม่ได้กดแบบโคมเดียวลงไปเลยนะ
ค่อยๆลง ใช่ครับ
อันนี้กดแบบซึมๆลงมานะครับสำหรับ CPO นะฮะแล้วก็
ครับ
CBX ก็แนวเดียวกันเลยนะฮะ
ครับ
ตัวนี้ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะผมไม่ฟื้นเหมือนกัน
อืมครับ
นะก็จริงแล้วถ้าจริงก็ถามผมระหว่าง CPO CBX เนี่ยผมมอง CPO ดูดีกว่านะถ้ามองที่ 2ตัวหุ้นนะครับนะก็ตามตัวนี้มันก็ลงด้วยกันหมดนะฮะ
ครับ อาครับ ครับ ใช่ครับ
อันนี้มองใช่เนี่ย31 31นะฮะต้านอยู่ช่วงเท่าไหร่เอ่ย
ครับ ครับ
ต้านอยู่ราว32.50นะ CBX นะฮะ
ครับ แล้วก็มีสผนะครับวันนี้ปรับตัวขึ้นมานะครับ
โอ้นี่ถือว่าแข็งรอบนี้มาทำไฮต่อเนื่องเลย
ใช่ครับ ครับ
นะครับตอนนี้ก็อยู่163ไปแล้วแล้วไปใต้อยู่168ซับสปนะฮะ
ครับ
นะถ้าไม่คิดมากผมยังมองเหมือนเดิมนะ
ครับ
ถ้าขึ้นแรงๆนี่อาจจะมองหาจังหวะทยอยล็อกขายไว้บ้างน่าจะดีกว่านะครับแล้วซื้อช่วงอ่อนตัวนะฮะ
ครับ ครับแล้วก็ถามแนวรับเดลต้านะครับ
โตต้านี่มอง105 100 บาทสองที่นี่นะฮะ
ครับ
ก็ไม่ต้องรีบนะฮะต้องระวังนิดหนึ่งฮะเพราะว่า <coughs> เขาขึ้นมาก่อนหน้าแล้วขึ้นมาต่อเนื่องนะครับนะ
ครับ
ยังไม่มีพักตัวลงมาเห็นเลยเพิ่งมารอบนี้วันสองวันนี้นะที่ลงมานะครับ
ครับ ครับ
งานจังหวะนี้เองก็ไม่ต้องรีบนะดูไปก่อนไม่เสียหายอะไรนะ
ครับ
105กับ100 บาทนี่แหละซับเดลต้านะฮะ
นะฮะ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า
โอเคฮะทั้งหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ